ซาแมนต้าคืนนี้
ใช่ไหม
ใช่ไหมคะ
ตอบว่า
อืมใช่เขาจะไปเยี่ยม
โอเค ประชุม
ซาแมนต้า
ประชุม ประชุมคือใช้ยังไงนะคะคำว่าประชุม
ประชุม a meeting
have เนาะเป็นกริยา have หรือ have หรือ has แล้วแต่ประธาน have a meeting นะคะ
Have a meeting
ถ้าไปเยี่ยมไปพบไปเจอหรือนัดกันก็ได้ หรือนัดแปลว่านัดก็ได้ ใช้คำไหนคะ ต่างจากประชุมยังไง
ใช้ meeting
meet เฉยๆเนาะ meet เฉยๆ ส่วนจะเติม ing หรืออะไรก็ค่อยว่ากัน
มี
แล้วแต่ความหมายมันนะคะ โอเค 11
Steve is having his birthday party next Saturday.
Great. In Thai, please.
อ๋อ Steve ม
จะ
ี
อย่าลืมค่ะคำว่าจะ
Steve
กำลังจะก็ได้
จะ
หนูจะแปลว่ากำลังจะอย่างนี้ก็ได้ จะได้ แล้วแต่หนู
Steve จะมีวันเกิด ปาร์ตี้วันเกิด วันเสาร์หน้า
ของเขา Very good. Okay, do you have any question about this? <coughs>
ใช่ค่ะ
No? Great. So it's not finished. <laughs> You have to do number 12 now. Number 12 to number 17 นะ today.
โอเค
Can you see the sign? What is on the sign? Can you read it?
Future.
Future. What does it mean, future?
Future. อนาคตค่ะ
ใช่ แบบฝึกหัดนี้ก็คือพูดถึงอนาคตที่แบบค่อนข้างชัวร์ค่อนข้างมีการวางแผนไว้นะคะ เนาะมันก็จะก็คือก็จะใช้ is บวก verb ing ได้ค่ะ เนาะก็คือ present continuous นั่นเอง แต่พูดถึงอนาคตนะคะ ไม่ใช่ตอนนี้ ไม่ใช่กำลังเดี๋ยวนี้เนาะ โอเค please do number 11 to number 17.